พี่ใหญ่ นี่ผมไม่อยู่แค่2 อาทิตย์เนี่ย คนที่จะมาดูแลพี่ใหญ่เนี่ย มันไม่มีเลยไง พี่ใหญ่ ผมบอกพี่ใหญ่แล้วไง ว่าคนไหนอ่ะ ที่มันไม่ดูแลพี่ใหญ่อ่ะ ให้ทิ้งมันไปซะ อย่าเอามันไว้ เก็บมันสิพี่ใหญ่ มีผมทั้งคนล่ะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ไม่ต้องกลัว ผมนี่แหละ จะดูแลพี่ใหญ่ โอ้ยเข้าคอเลย ขอให้พี่ใหญ่ไว้ใจฉันเถอะ คนอย่างฉัน รักใครแล้วฉันรักนาน พี่ใหญ่อยากทานอะไรอยากกินอะไรฉันเคยขัดพี่ใหญ่ไหม ฉันหามาให้ พี่ใหญ่เชื่อฉันสิ โธ่พ่อไหล หวีผมทรงนี้ที่ไรอ่ะฉันนึกถึงพ่อของพี่ใหญ่ทุกที เอาละ ไอ้นี่ทำอะไรก็ตลกไปหมด น่าซื้อไปเล่นบ้าน พี่ใหญ่ไม่ต้องกลัว สิ่งใดที่ทำให้พี่ใหญ่สกปรก ฉันจะเช็ดฉันจะปัดฉันจะกวาด แค่พี่ใหญ่มองตาฉันก็รู้แล้ว ไม่ต้องชี้ เอาละพี่ใหญ่ อยากสูบซิก้าใช่ไหมฉันก็จะหามาให้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ มองตา พี่ใหญ่มองตาฉันทำไมฉันหามาให้พี่ใหญ่แล้ว นี่พี่ใหญ่ไม่ชอบอ่ะเนี่ย ตามใจทุกอย่างยังไม่ชอบอีกเหรอ ไอ้คำนวณ ไอ้คำนวณไปไหนเนี่ยไอ้คำนวณ คนที่พี่ใหญ่รักอะมาแล้วหันไปดูสิพี่
ถ้าจะเรียกใช้ฉันน่ะให้พี่ใหญ่เรียกไม่ใช่แกมาเรียก อย่ามาจบสอพอกับพี่ใหญ่รู้ไหม
เอ็งชี้หน้าข้าต่อหน้าพี่ใหญ่เท่ากับเอ็งดูถูกพี่ใหญ่
ให้เกียรติพี่ใหญ่สักนิดนึงวงการนักเลงเขาไม่นักเลงจริงเว้ย อย่านะเว้ย ใหญ่ ผมดูแลพี่ ผมตายแทนไม่ได้เสมอคนอย่างแกเคยมีอะไรดีไหม เคยมีไหม
เฮ้ย คำนวณ เอ็งอย่าประจบต่อหน้าพี่ใหญ่เลยเอ็งทำอะไรข้ารู้ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรก็ไม่เคยให้เกียรติพี่ใหญ่แถมยังไม่รู้ใจพี่ใหญ่อีก พี่ใหญ่ ฉันบอกพี่ใหญ่ ฉันบอกพี่ใหญ่แล้วว่าพี่ใหญ่อยู่เฉยๆ ถ้าเองรู้ใจพี่ใหญ่จริงแหละ ไหนลองลินบลันดีให้พี่ใหญ่สักแก้วสิ
เฮ้ยไม่ต้องบอกหรอกไอ้ของวันนี้ฉันดูแลพี่ใหญ่พออยู่แล้วไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องมาบอกมันเป็นงานประจำของฉัน
เองจะรู้เหรือว่าพี่ใหญ่ชอบแบบไหน
พี่ใหญ่ก็กินประจำ พี่ใหญ่ครับ สักหน่อยหนึ่ง และจำไว้นะ
แค่ท่าลินเองก็ใช้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย งานนี้ไม่เกี่ยวกับเองนะเว้ยเฮ้ย
คำนวณฉันรู้ว่าเองประจบพี่ใหญ่นะ
งานนี้ เฮ้ยถ้าเองขืนพูดอย่างนี้ตายนะเว้ยเฮ้ย จำไว้ ตายนะเว้ยเฮ้ย ผมจะคอยดูแลพี่ใหญ่เอง ทุกอย่างเนี่ย โอเคพี่ ทุกอย่างรายได้เปอร์เซ็นต์มันต้องหารครึ่งกันหมด เฮ้ย
กูนึกแล้วต้องตาย
อะไรเล่า
กูไม่ได้พูดสักคำ ตายแล้ว ตายแล้ว
พี่ใหญ่นั่งก่อน
นั่งป้ามึงดิ ไม่เล่นอะไรเลยตายแล้ว
ตาย
มาแป๊บตายแล้ว
มันต้องตายอ่ะมันตายไปแล้ว และในเมื่อมันตายไปแล้ว
ดีมาก
ควัก ตายแล้วไปเลย
ตายแล้วเข้าไปเลย
ฮะ
ไม่ได้เล่น
ตายแล้วเข้าไปเลย
มันมีตัวแล้วหมดแล้ว
นี่กูแต่งตัวมาทำไมเนี่ย เซงเกลเซงเกล
ไป